หลังจากที่เรานำยามาส่งให้นาตาชาเสร็จเราก็เดินทางมาหาโอเล็กเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ stellaron ต่อจากคราวที่แล้ว เป้าหมายของพวกเราคือการพูดคุยเจรจากับSvarogเพื่อให้เขาเปลี่ยนความคิด
よし、共同戦線を張れたのならこれ以上時間を浪費する必要もない。行け、Svarogを探しに行くためのガイドを手配してある。
โดยคนที่จะนำทางเราไปในครั้งนี้ก็คือซัมโปเพราะเขาคือคนที่รู้ที่อยู่ของSvarogและยังเชี่ยวชาญเส้นทางบริเวณนั้นอีกด้วย
はい、ではしっかりついてきてくださいね。
すごく大きな門。よし、見てて。
เมื่อมาถึงเราได้เจอกับประตูกลไกขนาดใหญ่ซึ่งมีเฉพาะนักสำรวจของSvarogที่มีตารับรองเท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปได้หน้าที่ของพวกเขาคือการรวบรวมชิ้นส่วนกลไกจากเมืองด้านล่างและเอาไปส่งให้Svarogเพื่อซ่อมแซมซึ่งบริเวณโดยรอบพื้นที่ก็จะมีหุ่นยนต์ที่ทำหน้าที่สอดส่องและเป็นหูเป็นตาให้Svarogและหน้าที่อีกอย่างของพวกมันก็คือการทดสอบซึ่งใครก็ตามที่อยากเป็นนักสำรวจจะต้องผ่านการทดสอบของพวกมันไปให้ได้ซะก่อน
それは知りませんよ。僕はSvarogとやり合うつもりはありませんからね。皆さんがロボットに直接尋ねてみてください。
จากนั้นเราก็ออกตามหาหุ่นยนต์ทั้ง3ตัวเพื่อทำการทดสอบการตอบคำถามทั้ง3ข้อเพื่อที่จะได้รับตารับรอง
答えよ。内燃機関ラップ大会のチャンピオンは誰？
超小型水晶振動子はどのパーツに接続すべきか。
修復失敗。コアモジュール破損。外部からの脅威を検知。脅威を排除するため戦闘モジュール起動。
ในเมื่อเราเข้ามาที่ด้านในเราก็ได้เจอกับประตูอีกบานที่มีกลไกซับซ้อนยิ่งกว่าและดูเหมือนว่าเจ้าซัมโปจะแอบหนีไปแล้ว
散歩？あいつは？
จากนั้นเราก็ได้เจอกับหุ่นยนต์เฝ้ายามของSvarogแต่ตารับรองทั่วไปไม่สามารถใช้ได้ซึ่งการที่จะเข้าไปได้ต้องได้รับสิทธิ์จากคาร่าเท่านั้นและตอนนี้คาร่าก็อยู่ที่เมืองรีเวสเธอตามหาชิ้นส่วนกลไกเพื่อนำมาซ่อมอุปกรณ์จ่ายพลังงานพวกเราจึงตัดสินใจตามเธอไปที่นั่น
これってクラーラと一緒だったロボット？
เมื่อมาถึงพวกเราได้เจอกับหุ่นยนต์ของคาร่าที่ได้รับความเสียหายมันบอกว่าตอนนี้คาร่ากำลังตกอยู่ในอันตรายพวกเราจึงรีบตามไป
やっぱりあっちに大物がいるわ。クラーラもいる。早く助けるわよ。
冷静さ任せろ。
大丈夫？クラーラ、怪我はない？
เมื่อพวกเราช่วยเธอได้สำเร็จเราจึงบอกกับคาร่าไปว่าพวกเรามีเรื่องที่อยากจะคุยกับSvarogแต่คาร่ายืนยันว่าSvarogไม่ไว้ใจมนุษย์เขาเชื่อแต่ผลลัพธ์การคำนวณเท่านั้นเธอจึงไม่สามารถพาเราไปหาSvarogได้เพราะถ้าเกิดการปะทะขึ้นจะต้องมีคนได้รับบาดเจ็บและอาจกระทบไปถึงผู้บริสุทธิ์
あんたって子は。
จากผลการคำนวณของ Svarog ลำพังแค่พลังของชาว Underworld ไม่สามารถป้องกันภัยพิบัติได้ แผนการรับมือของเขา คือกันชาวเมืองด้านล่างให้อยู่ไกลจากต้นเหตุของภัยพิบัติ เพื่อให้พวกเขาอยู่รอดได้นานขึ้น
ごめんなさい。このことでクラーラはお手伝いできません。
クラーラ。
พวกเราจึงวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โดยสรุปว่าถ้าพวกเราอยากคุยกับ Svarog ก็คงต้องผ่านคาร่าให้ได้ก่อน แต่เธอก็เอาแต่พูดถึงเรื่องการคำนวณของ Svarog กุญแจสำคัญอยู่ในคำพูดที่ว่าลำพังแค่พลังของชาว Underworld ไม่สามารถป้องกันภัยพิบัติได้ การคำนวณของ Svarog แม่นยำ ลำพังแค่กลุ่ม Wi-Fi ไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดจาก stellaron ได้ แต่การคำนวณของเขาค่อนข้างล้าหลัง และไม่ได้เพิ่มตัวแปรใหม่เข้าไปในการคำนวณ ซึ่งพวกเราก็คือตัวแปรนั้น ถ้าเราทำให้ Svarog เชื่อได้ เราก็สามารถเปลี่ยนผลการคำนวณของเขาได้ เราก็จะพอมีหวังเรื่องการเจรจา แต่ก่อนอื่นเราต้องเกลี้ยกล่อมคาร่าให้ได้ซะก่อน
彼女は直接機械集落に戻ったんだな。俺たちも後に続こう。
曲がった。後についていこう。
และเมื่อเราเจอคาร่า เราก็ได้ช่วยเธอซ่อมอุปกรณ์จ่ายพลังงาน
本当に治った。皆さん、ありがとうございます。
จากนั้นพวกเราได้บอกความจริงกับเธอว่าพวกเราไม่ใช่คนของโลกใบนี้ และ Svarog ก็ไม่ได้รวมพวกเราเข้าไปในผลการคำนวณของเขาด้วย ถ้าการคำนวณของเขาคิดจากแค่ชาว Underworld เท่านั้น ผลลัพธ์ที่ได้ก็ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ในตอนนี้แล้ว
美月たちは嘘をついてない、クラーラ。私は彼らを信じる。
หลังจากที่พูดคุยกันอยู่สักพัก คาร่าจึงตัดสินใจที่จะพาเราไปหา Svarog
皆さん、クラーラについてきてください。ただいま、Svarog。
จากการขอร้องของคาร่า Svarog จึงยอมเจรจากับพวกเรา พอมาถึงตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีทางอื่นที่เราไม่ต้องสู้กับ Svarog หรือเปล่า แต่หัวข้อที่ผมเลือกมีดังนี้นะครับ เราได้บอก Svarog ไปว่าเรามาที่นี่เพราะ stellaron โดยเขาได้ทำการหาข้อมูลเกี่ยวกับ stellaron แต่การเข้าถึงถูกปฏิเสธ เขาจึงประเมินสถานะของพวกเราใหม่อีกครั้ง โดยระดับภัยคุกคามของพวกเราเพิ่มมากขึ้น และเขาก็ต้องการรู้จุดประสงค์ที่แท้จริงของพวกเรา
やはり彼は性格を知っている。だがこの話題は危険だ。
Svarog บอกว่าในบันทึกทางประวัติศาสตร์ มนุษย์พยายามเข้าถึง stellaron ครั้งแล้วครั้งเล่า พวกเขาพยายามครอบครองและใช้มันเอง จากคำสั่งของผู้สร้างเมือง พฤติกรรมใดที่พยายามเข้าถึง stellaron ล้วนสร้างผลกระทบที่ร้ายแรง เขาจึงประเมินพวกเราใหม่อีกครั้ง โดยมีระดับภัยคุกคามถึงขั้นสูงสุด
どうしよう、なんかまずくない？
และเมื่อการเจรจาไม่ได้ผล สิ่งที่ผมรอคอยก็มาถึง นั่นก็คือการได้ซัดกับเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้
クラーラ、ここを離れろ。
クラーラ、危ない。どこかに隠れて。
結局はこうなるのね。
殲滅を許可。
冷静さを保て。頭を冷やすといい。
限界値調査。
ในขณะที่พวกเรากำลังสู้อยู่นั้น นาตาชากับแซมโปก็ได้ตามมาช่วยพวกเรา การต่อสู้ของพวกเรากับSvarogในยกสุดท้ายก็ได้เริ่มขึ้น
すべて危険度高。全員殲滅する。
冷静さを保て。君らはこの生と死、君らに選ぶ余地はない。
開始。
わしをいじめるな。
計算中。ハイリスク個体。
待ってください。Svarogを傷つけないで。
หลังจากที่การต่อสู้จบลง ถึงผมจะรู้สึกผิดกับคาร่า แต่ในใจลึกๆก็แอบสะใจที่ได้ซัดเจ้าSvarogเพราะหมอนี่ไม่ฟังเหตุผลอะไรเลย
お願いだから、もう彼を傷つけないで。
คาร่าได้ขอร้องให้Svarogบอกข้อมูลกับพวกเรา และเธอก็ได้บอกความปรารถนาสูงสุดของเธอ นั่นคือการอยากให้ทุกคนสามัคคีกันเหมือนครอบครัว
檻の外の世界があんまり良くないと分かっていても、人はそれを知りたいと願う。
Svarogจึง restart ตัวเองใหม่ และเริ่มการประมวลผลใหม่อีกครั้ง โดยคำนึงถึงคำขอของคาร่าและแรงจูงใจของพวกเรา และเมื่อการประมวลผลเสร็จสิ้น เขาก็อนุญาตให้พวกเราเข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับ stellaron โดยมีข้อมูลดังนี้
データ呼び出し完了。再生開始。
ข้อมูลหมายเลข 13175 ภาพจากวิดีโอ คือการสนทนาระหว่างนักวิจัยและผู้พิทักษ์คนหนึ่ง จากผลการวิจัย มีหลักฐานที่แน่ชัดว่า stellaron คือต้นเหตุของภัยพิบัติทั้งหมด และความจริงที่ว่าอลิซาแลนซ์ อดีตผู้พิทักษ์สูงสุด เป็นคนเปิดใช้งาน stellaron และทำให้โลกใบนี้ถูกลมหนาวปกคลุม เมื่อได้ยินแบบนั้น ผู้พิทักษ์ที่อยู่ในคลิปได้บอกว่าไม่สามารถเผยแพร่งานวิจัยนี้ให้กับผู้คนได้ เว้นแต่ว่าเรานักวิจัยจะหาทางทำลาย stellaron ให้สิ้นซากได้ข้อมูลหมายเลข 24830 คือการพูดคุยกันของนักวิจัยเด็กและนักวิจัยที่แก่ชรา โดยพูดถึงการที่จะนำผลงานวิจัยไปซ่อน เนื่องจากคำสั่งของผู้พิทักษ์สูงสุด และนักวิจัยที่แก่ชรา ก็ได้ฝากฝังให้นักวิจัยรุ่นเยาว์ตามหาวิธีเพื่อทำลาย stellaron เพื่อไม่ให้ความพยายามต้องสูญเปล่า ข้อมูลหมายเลข 57614 โดยวิดีโอเริ่มที่นักวิจัยรุ่นเยาว์ได้เจอเข้ากับหุ่นยนต์ของดร.เมียนไชเมอร์ ที่เป็นเครื่องจักรต้นแบบที่เก็บรักษาไว้ตั้งแต่สมัยสงครามครั้งใหญ่ ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังตามหาผลงานวิจัยของดร.
見つけました。
守護者様、すべての文献がここにあります。
และเมื่อพวกเขาเจอเอกสารทั้งหมด พวกเขาก็ได้รีเซ็ตระบบของหุ่นยนต์ตัวนี้ และส่งมันไปที่เมืองด้านล่าง
ごめんなさい、博士。でもこの成果は剣奏者の管理下になければならない。
これで真実が明らかになったんだよね。
และความจริงทั้งหมดก็ได้ถูกเปิดเผย เหล่าผู้พิทักษ์รู้อยู่แล้วว่าเซราดอนคือต้นเหตุของภัยพิบัติทั้งหมด แถมผู้ที่เปิดใช้งานเซราดอนคืออดีตผู้พิทักษ์สูงสุดในตำนาน อย่างอลิซาแลนซ์ พวกเขาจึงหาทางทำลายเซราดอน แต่เนื่องจากเหตุผลบางอย่างทำให้พวกเขาเปลี่ยนใจ แล้วเก็บเซราดอนไว้ แล้วปิดเรื่องนี้ให้เป็นความลับ
なぜカカリアは急に考えを変えたのか。
และเมื่อพวกเราจัดการกับปัญหาที่เมืองด้านล่างเสร็จ เป้าหมายต่อไปของพวกเราก็คือการตามหาเซราดอน แต่พวกเรายังไม่รู้พิกัดที่แน่ชัดของเซราดอนเลย เบาะแสที่มีอยู่ก็ยังไม่สมบูรณ์ เราจึงบอกดันเฮงและมีนาเกี่ยวกับเรื่องความฝันของเราในครั้งก่อน โดยในฝันทั้ง3ครั้งมีโคโคเลียและเสียงของใครอีกคนหนึ่ง ดันเฮงสันนิษฐานว่าอาจเป็นเพราะ stellaron ในร่างกายของเรา แต่เนื่องจากยังหาข้อสรุปอะไรไม่ได้ พวกเราจึงจะแยกย้ายไปพักกันก่อน
それにまだ重要人物との話し合いが済んでいない。彼女とカカリアの関係が状況を打開する鍵になるかもしれないな。
และสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าคือบทสรุปของการเดินทางใน Gladio 6 และเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นก็อย่าลืมรับชมกันในตอนต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
おかえり。いろいろあって疲れ。